มันตากุสาเลนะยันตังสันตังปะทังอาภิสเมจาสังโกโหสุจาสุโหจุ จัสสะโมโตหานาติมานิสันตุสะโกจาสุภโลจังอาปากิโจจาสลังโอกาวติสันติน
ริโยจา
นิปโกจังอาปะคัมโภกุเรสุอานาโนกิโตนาจากุณทังสมาจาเลกิจิเยนะวินโยปะเลโอปาวะไทยงสุ
กิโนวาเกมิโน
หนโตสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานาปุตติตัสสาวะทาวะลาวะอานาวะ
เสสะ
ทิกาวะเยมหันตาวะมาชิมารัสกาอโนกาตุลาทิตาวะเยจาอาทิตาเยจตุเลวะสันติอวิตุเลพุตาวะสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตา
ปโลภลานิ
กุเบตานาติมันเยตากันตาจีนังกินจิ
พยาโร
สนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสตุกามิ
จยามาตาย
ยะถานิยังพุทธังอายุสาเอกาพุทธมโนราเกเอวัมปิสัมปพุเตสุมานาสัมภาวะเยอัม
ปาริมา
นังเมตัญจาสัพพะโลกัสสมิงมานะสัมภาวะเยอปาริมานังอุทังอโทจติริยัญจาสัม
ปาตา
อเวรังอาสัมปตังเดตัญจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวาตัสสาวิกตามิโตเอตัง
สันติ
อธิทยาพระมเมตังวิหารังเอตามโหติติจาอนุ
ปะกัมมาสีลวา
ทัสสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทานาหิจตุกัมปะสยังปุณณเรติติกาลนิยเมตตาสุตัง พุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิลิงสัพปานิอาหิวิ
จิกาสัตตปฏิ
อุนานาภิสารปุโมสิกากตาเม กตาเมปาริตังปฏิกัมมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธา
นังติขันธ
ปาริตัง ภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อะระหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพะโส ปะละมาราปะสันตุติปะละมังทานังวิสาสะปะละมายาตินิพพานังปะละมัง
สุขัง